โอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยวันนี้กับทั้งอ้ายเพิ่นมาปล่อยไฟเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิมาเปิดไฟให้ทางเฮาเบิ่งบัดนี้ โอ้กลับมารอบที่สองให้หยังเด้บาดนี้ เลยเพิ่นมาปล่อยไฟเลย ได้แล้วบ่อ้ายบาดนี้
อ้าวไว้อยู่เลยฉัน
โอ้ไวดี
ครับขึ้นเลย
ลองไหลลองไหลเลย ไหลน้ำ
แม่น้องในไปเอาอันใส่ไหลมาดูหายืนให้แล้วนี่ให้ได้แล้วเสียบร่องเลย เอาว่าขนมนี่ไว้ เสียน้ำตากันเสียน้ำตามาขนมนะ
<laughs> หุงแล้วเนาะไป
นี่เด้ หุงเรียบร้อย
โอ้
มีเบเกอร์อยู่ สายลายเดียวไปเอาสายลายมาให้เพิ่นก่อน
โอ้ย
ทางง่ายเพิ่นเสียบให้เพิ่น
นะให้อ้าย <laughs> ลองเสียบไฟให้ก่อนบ่
เจ้านี่
บ่ผู้
ถึงบ่
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
น่าจะถึง
ถึงบ่ลูกถึง
มันสิมีปลั๊กตัวหนึ่งอยู่ปลั๊กไอ้ คือสายยาวเติมเนาะอ้ายเนาะ ถึงหรือบ่ถึงลองเบิ่งก่อน เจ้าไปลองจับสายยางผู้แม่งดอน ไม่ใช่อ้ายเราลองเบิ่งถ้าบ่ถึงมันมีปลั๊กเสียบอยู่บ่ถึง
ถึงตัวปลั๊กตัวที่ซื้อได้จ้ะ
อยู่เทิงนี่ได้เบิ่ง
เออต่อมาน่ะ
มันมีตัวสั่นอยู่อ้ายเฮาซื้อมาไอ้ตาหากอยู่
สั้นน่ะน่าสิได้
ตัวสั่นเบิ่งเขาเอาให้ก็เด้อ
น่าจะเกินสั้นนะ เพราะว่าตัวนี้มันยาวโพด
ใส่ได้เรียบร้อยบัดนี้
เห็นบ่
แล้วป้อนข้าวบองนี่บ่ยันเด็กน้อยจับ
บ่ลองเบิ่งซื่อ
เอาลองบ่
ให้เปิดไหลลองเบิ่งซื่อ ว่าได้บ่
โดย
ถึงบ่
อาจสิถึงบัดนี้
ถึงบ่
น่าจะถึงอยู่ดอก
หนึ่งสองสาม
พอบ่ได้พับที่
ท่อพับอยู่บ่
เบิ่งยันว่าทอนพับ
นี่ท่อพับท่อยาวโพด
นั่งลงดอนนั่งลง
น้อยพุ่นกระตุกจวด
ไผได้ออกแล้วผู้ มามามาแมงร้อน มาจับสายยางพี่เจ้าวันนี้
เอาน้องให้บอก
พับบ่
โอ้ พุ่น แพงเลยบาน กดอันนี้เลย
ตุกก็ต้องมีโฮดนะ
ทดให้ก่อน เห็นบ่
ได้เรียบร้อย
ฮะเด็กน้อยมาพี่
สิได้เอาน้ำมันมาไล่ด้วยค่ะคนที่ให้อ่ะ
ร่าง คนนั้นกี่ให้นี่มาที่ร่างให้นี่
<laughs>
ฮะแม่น้องเราจับไปใส่พุ่นนะ
ถ้าว่ามันบ่ใช่ มันก็ใช้คำนี้แหละเนาะ
โอ้ยก็ใส่
โอ้ยมันยังบ่ล้น
วางมาก็ได้ง่ายๆให้เพิ่นเปิดน้ำใส่เลยก็ได้
คันเฮา อันใจเรื่อยๆมันก็ใส่กว่านี้
แม่นเพราะว่ามื้อเดียวนึง
ใส่ยาวอยู่บ่
หดไปนี่แล้วเขาก็หดลิ้นหดหัวไปซื่อ
นี่
วางไว้นี่ก็ได้ยังวาง ให้ทางอันแม่น้องดอนเปิดน้ำใส่นั่นก่อน
จบบาทนี่ ค่าเฮาเนาะ
เลย
เปิดน้ำไว้
คักแล้วบาทเนี่ย
พักแล้ว
พักแล้วพักแล้ว
<laughs>
พักแรกสิ
มึงเลิกอันของสายไฟด้วยล่ะ
คือบริปิดบ่อ้ายบัดนี้ตลอดได้บ่บัดนี้
แม่นบ่ได้ปิดเลยล่ะ
โอ
คือเพิ่นแล้วบ่ได้ว่าทางนั้นกะ
้
แล้วเขาก็บ่ปัญหาดอก
อ๋อ
เพราะว่า
เพิ่นมาว่าใส่แล้วเขาก็ใส่น้ำหลัง
มันคนละสายบ่
โดย คนนั้นกันบ่
เฮาบ่ได้ดับบ่ได้มอดดอกเวลาเฮาใส่ครับมัน
โดยโดย
จะเปิดไว้ก่อนเปิดไว้แล้วก็เก็บไฟสายไฟยันว่า
โดย แม่นเปิดอย่าใส่แล้วถอดปลั๊กเลยรถ
แขกนี่ยาเลย
เพราะว่ามีแต่เด็กเสพ
บ่ก็ลูกบ่ลูกพอทั้งมีเพิ่นว่าหัวข่อยแตกเพิ่นว่าข่อยตีกี้นี่
ใส่ เอาแม่ตีบ่กินนี่น่ะ
ว่าแม่ตีบ่ให้กินนะ
เป็นหยังจังตีน่ะ
เอ้า <laughs> โดยขอบใจหลายเด้ออ้ายเด้อ
แม่เป็นหยังจังตีน่ะ
โดยโดยโดย
ฮะ
ขอบใจหลายๆ
แกะแบ่งน้องกินน้ำเด้อขนมเด้อ
โดย
แบ่งน้องน้ำเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย
ไว้ถุงใหญ่ซ้ำน่ะแบ่งน้องน้ำเด้อ
ใช้บังดูน้ำอ่ะ
นี่เลย
ใส่บ่
โอ้ยกระซำนี่แล้วเพิ่นยังเฮายังอัน
เอ้ามันยังเฮายัง ใส่ซ้ำนี่แหล้วเนาะ
บ่เขาอีจ้าน่ะก็ใส่เด้อมันก็ใส่เลยอีจ้าคนไทย
จังน้อยจังหน่อยก็ใส่นี่
เพราะว่าเฮาเปิดมื้อเดียวนึงมื้อนั้นแม่นบ่นี่มื้อที่สอง
แม่น แม่นเลย
เปิดไว้นี่ทางแทงนี่ ยาใส่ละถอดเด้อปลั๊กนั่นเด้อเพราะว่าลูกเจ้ามีแต่คนฮู้ๆซับ
โดย ฮู้ได้ลูกข่อย
แม่น โหแล้ว
บ่ หายังเมื่อกี้น่ะแม่ตีบ่ เอ้า
บ่
แม่บ่ได้ตีก็ให้
ยอมเสียเปรียบ
โอ
บ่ยอมเสียเปรี้ยบได้
อยากกินขนมว่ะอย่าไปเล่นเด้อนั่นเด้อ
ตีเด้อ
มันต่างเจ้าดินขี้ดินด้านว่าดินอันขี้ตมเด้อ
ทางเล่นปั่นงัวปั่นควายได้ติ
เออดินตัวนี้หั่น มีแต่ชื่อเด้อ
เด้มันก็อยากใส่อยู่แม่เอ้ย
เจ้าก็ใส่เปิดไปเรื่อยๆเจ้าหน่อยก็ใส่ได้
อันนี้น้ำตรงเด้อ
นั่นน่ะเปิดไว้ให้มันเต็มก่อนจังปิด
เปิดไว้ก่อนเปิดไว้อ่างนั่น
เปิดให้ตัวนั้นเต็มพร้อมเด้อ
โดย
หาอย่างว่าเต็งใบมันสามยาวอยู่ใครอยู่
เพิ่นก็เพิ่นมาเว้าน้ำเช้านี่เอาโลดฮะว่า
ไผ
แกะแบ่งปันน้องกิน
นี่เด้เราอยากอันเทเฮือนแล้วเราก่อน
โอ้ มาโลดเพิ่นยังบ่มีไหลเนาะ
ผมอยากว่า
บ่เพิ่นยังบ่มี
แล้วจะเต็มหันจะก็มาใส่นี่เด้อนี่
โดย
ตัวนี้ซื้อน้ำประตูแก้วหันบ่นี่นะ
อันนั้นละ
โอ
จ่ายเพิ่นแล้วเงิน้น่ะ
เพิ่นรูดให้เท่าไหร่
คือซ้ำเก่า
บ่รูดให้บ่
บ่ 80,000คันไปซื้อนั่นเด้อ
โดย ไปซะนั่น
เอาป่านนี้น้ำในก็บ่ได้ซื้อแล้วป่านนี้
น้ำในบ่ได้ซื้อบาทนี้สร้างมาเฮ็ดโลด
<laughs> สะดวกสบายแล้วป่านนี้
มีแต่หาเงินมาได้โฮมเงินไว้เสียค่าไฟบัดนี้2 เดือน
บ่ดอกเฮาใส่ดอกไฟนี่ซื้อก็บ่เกิน
มันบ่เปลืองปานใดเนาะ
10,000ดอก10 ปลายพันประมาณนี้แหละ
10 ปลายพัน
ใช่แต่เฮาใส่ซื่อเนาะ
ถ้าว่าสร้างบ่ได้เทือได้ซ่าน่ะมีแต่เจ้าใต้น่ะเปิดใดธรรมดานี่มันก็บ่เปลือง
บ่แพงดอก
ในเฮือนเฮาก็ยังบ่ได้เปลืองเนาะ
แม่น
ของอันนี้เขาไต่ซื่อๆ จักแล้วกันสร้างคนมาเห็นเฮือน
ถ้านั่นแท้ก็ถ้านั่นเขานั่นมาให้เพิ่นต่อปลั๊กนะต่อสายให้เสียบขึ้นโลด
แม่น
ต่อสายขึ้นแล้วก็เฮ็ดลัก
เฮ็ดสายยาวกว่านี้
เฮ็ดลักขึ้นแน่
เอาให้ได้ละ
มันจะเสียบพุ่นแล้วมันจังบ่ได้นั่น
เสียบเทิงเลยเวลาเจะเสียบเสียบปลั๊กอยู่หั่นเลย
อย่าเฮ็ดนะ
เอาน้ำฉีดไล่ด้วยค่ะคนดื้อ <laughs> ยิ้มแล้วบัดนี้
ยิ้มแล้ววันนี้เอาเวียน
เอาทิ่มบ่อันนี้น่ะ
อย่าเฮ็ดนะว่า
ระวังเด้ออย่าให้น้องฉีดใช้อันว่าใส่อันปลั๊กไฟเด้อ
ฮะ เนื้อน้องดอน
อย่า
ทิ่มบ่ขนมน่ะคันทิ่มแล้วสิเอาได้นี่
บ่พองเวียน เย็นดีเว้ย
เย็นเนาะน้ำขึ้นมาแต่อันนั้นเย็นดิ
อืม โดย
โอ้โหสิหดผัก
เออ
หดดอกไม้จะได้ไหม
ฮดไปฮดดอกไม้เด้อ เปิดใจให้มันเต็มก่อนเต็มอ่างก่อนจึงฮดหาฮดนั่นน่ะผู้ฮดหมักพริกผู้
น้ำเริ่มขาวคือน้ำสางเนาะ
อันนี้คือน้ำค่ำ
เย็นบ่
เย็น
เย็นบ่น้องดอน
แมงดอนว่าเย็น
เย็นนะ
เออเนาะ มันขึ้นมาแต่นั่นมาเย็นบ่
พอดีเฮาว่านั่นพอดีกลับมาทางอ้ายเพิ่นมาปล่อยไฟพอดีเลย
เลย
ไวเนาะเพิ่นกันเนาะ
ไว
ก็
ทันใจ
พอดีว่าแม่บุญสิออกข้างนอกไปแล้ว
แม่นเพิ่นบัดมาแหละ
แม่น
ว่าอะไรว่าก่อนแม่บุญสิไปเลย
ไวยอมรับว่าทางเพิ่นทันใจแบบว่าเพิ่นโทรมา
ไว
เอาเพิ่นมามื้อเช้านี่เนาะเห็นบ่เท่านั้นมื้อน่ะเพิ่นก็มาเลยนี่ มาอันเอากระดานไพ่ใส่
อืม
บอกเพิ่นเด้อเอ้ยวันเจ้าหั่นแหละบอกว่า เฮาบ่มีโทรศัพท์ได้บ่
โทรศัพท์ตายแล้วบ่
เออตายแล้วแกงแดงเลยว่ามื้อน่ะโทรหาแม่บุญว่าบ่
อ้า ว
มาไผมันไปเฮ็ดตัวเอตัวอาใส่เลยบ่
อ
ป้าเลยื
ม
ไม่กดไปก็บ่ได้ ป้าแล้ว
อืม
มันใส่ไปรวบไปเลยนะ
ดีใจบ่บัดนี้มีน้ำใช้แล้วบัดนี้
ดีใจแล้วน้องหลานนะ
อย่าให้เด้อบัดนี้เด้อ
สะดวกสบายเบิด
อาบจะได้
พากันอาบให้เกลี้ยงให้กล้วยเด้อ
นี่ชาวลำเพิ่นเรียกว่า
น้ำก็ใสไฟก็สว่าง
ทุกสิ่งอย่าง บุญคุณของ
แม่เจ้าฮู้อยู่บ่
ฮะ
ทานน้ำนี่หยัง
จำหน้าไปเศรษฐี
เออถ้าทานไฟเด้
จักแล้ว บ่จักว่า
สว่างสว่างเสบยบ่
เออสว่างสบาย
หุ่ งเรื่องไปมื้อหน้า
เออ
อืม
สว่างไปมื้อหน้า
ถ้าทานไฟ ไฟนี่สิหุ่งสิเฮืองไปมื้อหน้าเฮ็ดหยังก็ราบรื่นเนาะทานฟืนทานไฟถ้าทานน้ำนี่สิเป็นเศรษฐีไปมื้อหน้า
โดย โดย โดย
ชุ่มเย็นไปเมื่อนา
อืม
ชุ่มเย็นไปมื้อหน้าสิเฮ็ดแนวใดก็ใจดี
อืม อืม
แนวใดเอ้ยทางอ้ายเฮาก็ดีอยู่แหละใจของเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็คือสิช่วยเฮาบ่ได้ดอกได้มาปานนี้
อืม โดย
แม่นไปก็ซอยบ่ได้แม่นน้อยๆเนาะ
โดยบุญคุณเพิ่นเรือผ่ากว่าดิน
อืม
บุญคุณเพิ่น
จักสิเอาหยังตอบแทนเพิ่นเนาะแม่น้องดอนเนาะ
เอาผู้ขาก็บ่มีแนวตอบแทนเพิ่นบ่มีจักอย่างเลย
อืม
แต่ว่าเพิ่นสร้างชีวิตให้ผู้ขาใหม่กับ
โอ้ย
เฮาหาทั้งชีวิตเฮาก็ยังบ่ได้แบบนี้เนาะ
น้องดอนน้องไส้
แม่น
โดย
แล้วบัดนี้หาล้างดอกล้างจานด้วยบัดนี้
เออลากเบิด
อืม
สบายบัดนี้
เสื้อผ้าเสื้อแพรตัวใดมันมอมแมมยันน้ำเบิดเพิ่นบ่ซัก
อย่าลืมล้างกัน ตัวแสบส่วนตัวนี่ ล้างรถดิ
อย่าดึงไปนะโอ้ย
ล้างกันขี้ให้ออกไปแน่
เพิ่นไปหารถต้นไม้เพิ่น
โอ้
อย่านะทรายขี้ดินเนี่ยเวลาจังล่างนะ
รถต้นไม้ สายมันยาวอยู่ดึงอันนั้นรถ
สายที่มันยาวตัวนี้หั่นทางอ้ายเราว่าเอาเพิ่นต่อมาเพื่อเฮือนหลังน้อย
อ้าวฮันเดเห็นบ่
พอใส่เฮือนหลังใหญ่แล้วเพิ่นสิตัดออก
บอกเดินนี่เนาะบ่ได้ง่ายๆ
ใส่ยานเพื่อไว้
แม่น
มึงโฮดขึ้นไปยังละบาทนี่
เพราะว่า เพื่อเพิ่นดึงเข้ามาเฮือนใหญ่
บ่ดอน มึงโฮดขึ้นไปยังบาทนี่
โอ้ โห ดีแล้วบัดนี้ทั้งอ้ายสร้างเราก็สิได้มาดำเนินการพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ถ้าว่านั่นก็สิโทรบอกอ้ายเรา มา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อบัดนี้ ใช้ได้เรียบร้อยเนาะ โอ้ไม่ตอกตอกตากะขนาดตากฝนยังงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คักๆแล้วบัดนี้ ไปแม่บุญเมื่อป้าก็เด้อปลาเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีเด้อ
บ๊ายบายกันไว้ อย่าหรอกบัดหน้าบ่ซื้อขนมมาให้บัดหน้านี่ ดื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยทั้ง FC หลายๆเนาะ บอกกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางเฮือนเฒ่าพ่อเพิ่นตัวเพิ่นเฮ็ด ก่อนแม่น้องดอนกะเพิ่นกะเน่งไฟมาเพิ่นเพราะว่าสายฟืนสายไฟของเพิ่นมาเองเลย เฮตัวนี้ก็ยังบ่ได้จ่ายเงินพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เพิ่นบอกว่าถ้าเอาบัตรเดียวเพราะว่าเขายังสิมี ปูนพวกหยังมาให้ทางสร้างเพิ่นอยู่ ถ้าสร้างเพิ่นมาลงมือก็ต้องมีปูนอีกแล้วนี่ โอ้ โห มีชื่อของไผของมัน โอ้ตัวแสบจับขนมทงใหญ่
กระดานไผ่มาให้โอ้บ่ได้เลยเสียเบียร์ค่อยแก้วไหนเลย
<laughs> ไปได้พ่อของเจ้าใช้ได้แล้ว อ๋อ
ใครจะนายบุญแน่มีก็ได้เนอะเดี๋ยวนี้ อันเลย
บ่แห้มบ่พ่อบ่ใส่เสื้อ
โอ้ยมันฮ้อนนุ่งบ่ได้
เสื้อนางบ่นี่
นั่ง
โอ้ <laughs> นางของแท้เลย น้ำมีเด้อพ่อเด้อบัดนี้ไปโต้งมาโลดนะ โดยสะดวกสำบายคักเป็นยังบัดนี้ หาสิปล่อยได้จากหลังแล้วนี่เบา
สี่
สี่หลังแล้ว
แม่น
สี่ครอบครัว ชื่อของแม่นางอยู่เทิง ของเด็กแสบ นี่เด้อเจ้าเฮียนจบมาน่ะเป็นคือเพิ่นนี่เด้อ <laughs> เรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เป็น มันลำบากเด้
ลำบากบ่ ลำบากได้ปีนขึ้นความเสี่ยงหลายเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อ๋อ หาสิได้สี่ยังเหลือสองบ่บัดนี้
แม่น
โดยขอบใจหลายๆอย่าออกเด้อล่ะเด้ออย่าออกเด้อเพิ่นถอยรถเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ไป มาใส่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ ไปป่านนี้ ทางสบุนก็ย่างเบิ่งน้ำเพิ่นเฮือแตกเฮือแตนเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ เบิ่งยิงรถไปก่อนเดี๋ยวรถสิ ตามรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเด็กแสบเพิ่นเอามา ล้อของทพ่อเพิ่นได้นี่ โอ้ย ปะพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ทั้งช่องแม่น้องน้ำพิงก็ได้ถ่ายให้ทั้งเอื้อยเพิ่นเบิ่งได้ฟืนไฟใส่แล้วเรียบร้อยน้ำในใส่สะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้ฟืนไฟ มีครบแล้วบัดนี้รวมเสร็จแล้วก็ตกอยู่ ไอ้8 ล้านเนาะโดยทางสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งเอ้ยบิ่งกับไอเพชรอะไรเด้อขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อเอื้อยเด้อเนาะโดยก็คือเพิ่นโบราณเพิ่นเว้าเนาะ คำโบราณเพิ่นว่าว่าทานน้ำเป็นเศรษฐี โดยแล้ววันนี้ถ้าทานไฟเด้เพิ่นน่ะมันสิหุ่งสิเฮืองไปมื้อหน้าเพิ่นน่ะเนาะโดยก็ขอให้ มันเป็นความปรารถนาเนาะให้กลับไปหาทั้งเอื้อยกับอ้ายได้ๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอบบุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายได้ๆเนาะที่ได้วางใจให้ทั้งน้องสาวคนนี้เป็นสะพานบุญมาด้วยตลอดเด้อโดยที่ได้วางใจให้ทั้งน้องสาว คนนี้เป็นสะพานบุญให้เอื้อยกับอ้ายมาก็หลายภาคหลายปีแล้ว โดยก็ต้องขอบบุญขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆเนาะโดย แล้วก็ขอบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดี หลายๆท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอบุญขอบคุณทางเอื้อยเตี้ยกับพ่อเนาะเพิ่นได้ซอย เรื่องแห่เรื่องทรายสุดก่อนพ่อแม่พี่น้องเรื่องไม้แป้นเนาะก็เป็นงบของทางเอื้อยเตี้ยกับพ่อเพิ่นก็อยู่ทางอเมริกาคือกันสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณ เอื้อยเตี้ยแล้วก็ทางพ่อหลายๆเด้อเนาะโดย ขอให้เอื้อยกับพ่อมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นเนาะโดย นอนรับก็ขอได้เงินหมื่นตื่นมาก็ขอได้เงินแสนแบนมาขอได้แก้วมณีโชคเด้อเอื้อยเด้อเด้อพ่อเด้อเนาะโดย แล้วก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ไล่ให้ทั้งสบุญเป็นสะพานบุญเนาะคนที่สบุญบ่ได้เอ่ยชื่อกับสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณหลายๆคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เพราะว่า สิเป็นทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่ ผู้ออกชื่อผู้บ่ออกชื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อใจดีแม่ใจดีเนาะ ที่เพิ่นได้แล้วก็เอื้อยอ้าย แล้วก็ทั้งพ่อลุง ทั้งแม่เฒ่าตายายพ่อแม่พี่น้องบางคนกับเพิ่นก็อยู่ ทางอเมริกา อยู่รัฐหลายๆรัฐ เพิ่นก็ถามเฮาว่าคนที่ซอยมาอยู่รัฐใดเฮาก็บ่ฮู้ว่าอยู่รัฐใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางสบุญนี่สิเอิ้นทางต่างประเทศสิเอิ้นบ่ถูกเนาะเพราะว่าเพิ่นสิต้องใช้หางเสียงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือทาง FC เพิ่นว่าสบุญเนาะเอิ้นน้องร้อน กะแม่นอยู่เอิ้นบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชื่อของน้องหันชื่อเท่าร้อน แต่ว่าส่วนใดสบุญสิเอิ้นชื่อป้าร้อนนี่เนาะ น้องร้อนแต่ว่ามาถามแม่เพิ่นแล้วกะบางทีมันคล่องแบบเอิ้นแบบใดก็เอิ้นไปเพราะส่วนหลายก็สิเอิ้นเท่าร้อนน้องแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สำเนียงของคนเฮามันก็ สิต่างกันหลายเนาะ อยู่แบบอยู่ทางต่างประเทศนี่เพิ่นก็สิว่าสิใช้หางเสียงแบบว่าออกเป็นออกแบบภาษาอังกฤษแบบว่าเพิ่นจะต้องมีเสียงหางขึ้นไปและ แบบต้องปล่อยค่ะคือทางสาวบุญนี่สิเว้าบ่เป็นดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยภาษาบ้านเฮาแท้ๆก็ยังสิบ่รอดเนาะ <laughs> โดย ก็คนบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้เว้าได้ส่ำนี้ก็โอ้ยก็ขอโทษขออภัยทางผู้ใหญ่ใจดีและว่าทาง FC หลายๆเนาะ โดยก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทาง FC เพิ่นเว้าเพิ่นได้มาบอกเฮาว่าเฮาเว้าหยังถูกแน่เว้าหยังบ่ถูกแน่เฮาทางสบุญก็บ่เคยติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเว้าแล้วก็สิคิดสิเครียดเพิ่นบ่เนาะดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่เพิ่นบอกเฮานี่เพิ่นหวังดีกับเฮาได้ คนที่บ่หวังดีกับเฮานี่เพิ่นบ่ได้บอกได้สิดีสิชั่วก็อย่าบ่แม่นลูกเป็นเต้าเพิ่นบ่แม่นคนที่เพิ่นฮักแพงเนาะเพิ่นก็บ่บอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนที่บอกเฮาเฮาเฮ็ดแบบใดทำดีแบบใด เว้าจาแบบใดเพิ่นก็บอกเฮาบอกเฮาโทรมาบอกปรึกษากับเฮานี่ทางสบุญบ่เคยคิดเครียดทั้ง FC พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าดีใจเนาะ โดยดีใจเพิ่นได้บอกได้เตือนเฮาเฮาจะได้ปรับปรุงแล้วก็พยายามให้เว้าให้ถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยที่สบุญมาถึงจุดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบุญก็มีสองช่องเนาะ ช่องแรกก็คือช่องสบุญบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คนติดตามก็200,000ปลายเนาะ ช่องที่สองก็แม่น้องน้ำผิงก็20,000ปลายหรือว่า บ้านเฮาเอิ้นสองภาษาไทยเพิ่นเอิ้น20,000ปลายแต่บ้านเฮาเอิ้นก็สิเป็น20ปลายบ่หรือว่า นั่นหลายนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนั่นแหละ25,000คนติดตามเนาะโดยก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้ง FC แหละที่เฮาได้มาถึงจุดนี้ก็บ่แม่น สบุญตั้งบ่แล้วถ้าบ่มีคนเบิ่งบ่มีคนติดตามมันก็บ่มีความหมายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่คุมื้อนี้เฮามีกำลังใจก็ย้อนทั้ง FC แล้วก็มีทั้งพ่อแม่แล้วก็มีทั้งเอื้อยและอ้ายที่ฮักแพงเฮาเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ ทางสบุญมีรายได้เนาะโดยก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยที่สบุญกับบ่าวทองมีมาถึงจุดนี้ได้มีเงินซื้อนมให้น้องน้ำผิงน่ะกะย้อนทั้ง FC แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกคนที่เข้ามาซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือยกเป็นตัวอย่างคือเฮือนของแม่น้องด่อนเนาะ ถ้าบ่มีทางผู้ใหญ่ซอยเข้ามาเฮาก็ได้ถ่ายเพิ่นมาหลายฟ้าหลายปีเด้ ถ้าสิให้ทางเฮาจกเงินมาซอยทางครอบครัวของเพิ่นกะทางศูนย์ก็สิบ่มีปัญญาหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็นั่นก็สาวบุญก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่มีแนวตอบแทนมีแต่ความอวยพรอวยไสขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อโดยบ่ทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ฮักแพงครอบครัวของสาวบุญเนาะโดยและเข้ามาเป็นกำลังใจและก็เข้ามาเป็น FC ผิดพลาดประการใดก็ค่อยบอกค่อยเตือนโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งตอนนี้กับทั้งสบุญก็รอถ่าแต่ว่า สิโทรหาทั้งอ้ายรถเนาะสร้างรถสร้างแอร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิมาดำเนินการมื้อใด ว่าเพิ่นมามื้ออื่นก็เฮาก็สิมาถ่าย อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันดำเนินการฮอดขั้นใดขั้นใดงบเฮาพอส่ำใดเนาะโดยก็มาติดตามนำกันอีกทีหนึงมื้อสร้างเพิ่นมาเพิ่นแดะตอนนี้ฟืนไฟน้ำในก็ใช้ได้สะดวกสบายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยป้าสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่อวยพรอวยไส้ขอล่ำลาไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บดสุสุคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อสิเฮ็ดหยังเดินทางไปไสก็ขอให้ราบรื่น บัดสุสุคนเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่า สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย